สอบถามอาจารย์ว่าความเป็นมาของแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศมีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสารสนเทศนะคะก็เปิดแผนกมานะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะก็ในตอนนั้นเนี่ยสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยก็เป็นที่ต้องการนะคะก็คือเป็นสาขาที่ค่อนข้างศาสตร์สมัยใหม่เนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะที่ในชีวิตประจำวันที่แบบเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากมายนะคะเช่นนะคะในเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะการพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบ ไอ โอ ที อย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งในปัจจุบันก็เป็นที่นิยมนำมาใช้ร่วมกับในชีวิตประจำวันกันอย่างแพร่หลายเนาะเช่นอะไรคะเช่น smart home อย่างเงี้ยค่ะเช่นเราจะเห็นว่าก่อนเรากลับไปบ้านเราสามารถใช้แอปพลิเคชันเนี่ยเปิดแอร์ไว้รอได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเวลาเราขับรถไปที่หน้าบ้านเราเราก็ใช้มือถือนะคะเปิดรีโมท เปิดประตูไม่ต้องลงจากรถลงไปเปิดประตูอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะมันก็จะมีในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะคะมีการอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆนะคะที่เชื่อมกับโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่ ที่เราเขียนขึ้นหรือพัฒนาขึ้นนั่นเองเนาะก็เนื่องจากเป็นศาสตร์สมัยใหม่เนาะก็เลยมีการที่จะเปิดแผนกนะคะเพราะว่ายุคสมัยใหม่นี้นะคะอะไรก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตไปหมดนะคะก็เลยจำเป็นที่จะไม่ใช่จำเป็นก็เลยเป็นศาสตร์ใหม่ๆนะคะเป็นเรื่องใหม่ๆที่ เราน่าจะพัฒนานะคะให้เยาวชนของเรานะคะได้มีการเรียนรู้ในส่วนตรงนี้ค่ะก็เลยได้มีการเปิดแผนกขึ้นมานะคะ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับน้องๆพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าทำไมเราถึงมาเรียนเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
เขียนโค้ดเป็นนะ
หางานฟรีแลนซ์ทำครับ
แล้วความรู้สึกของน้องที่เรียนสารสนเทศเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าได้ความรู้ครับเออเขียนโค้ดเป็นครับ
ผมก็เหมือนกันนะ
เหมือนกันนะครับ
ครับ
อ่าทีนี้น้องๆได้ความรู้อะไรบ้างจากการเรียนเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
ก็ได้ความรู้เรื่องเอ่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์และการเขียนโค้ดครับ
ครับ
ผมก็ ตัดต่ออะไรเป็นเหมือนกันนะ
ครับผมจบมาน้องจะทำงานอะไรครับ
เปิดเปิดเว็บเป็นของตัวเองไม่งั้นก็อืมสร้างเกม เกมยิงปืนอะไรก็ได้
ครับน้อง
ก็หางานทำครับ
ครับสำหรับการสัมภาษณ์ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ